นี่สาวๆ ถ้าไปนอนกับพี่คืนนี้ คิดเท่าไหร่ฮะ พี่จ่ายสดให้ได้เลยนะ
คุณพูดว่าอะไรนะ
เงียบเลยแอร์ฉันเห็นนะว่าเขาเนี่ยทำงานอยู่ที่ตึกเดียวกันกับเราด้วย
ชอบไหมอะ
ชอบมากเลยค่ะ
เท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อย นี่ทำไมถูกจังอะ
ไอ้สองร้อยเนี่ย เป็นค่าน้ำในแก้วนี้ต่างหาก นัตตี้ ป่ะกลับ
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันโดนปฏิเสธ ฉันนี่ถูกชะตากับเธอจริงๆ
แล้ว ไม่เอาอะแก ฉันว่าฉันอยากอยู่กับเขา
นัตตี้ แกเป็นบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ งั้นก็เชิญเลย ขอให้แกโชคดีแล้วกัน
เดี๋ยว ฉันไม่ได้อยากได้เพื่อนเธอนะ เอาหน้าบอกมาเถอะ ว่าอยากได้เท่าไหร่
เงินมันซื้อทุกอย่างในชีวิตไม่ได้หรอกนะ อย่ามั่นหน้าให้มันมาก นัตตี้ เราต้องกลับละ
อืมก็ได้
จุดนี้แหละที่ฉันรู้ว่าอีกไม่นาน เธอต้องเป็นของฉัน
หน่อย
นัตตี้ แกรู้จักชื่อเขาไหม
ฮันแน่อย่าตัวร้ายอย่าบอกนะว่าทั้งหมดนี้คือแผนของแกที่จะโก่งราคามันอะ <laughs> ร้าย
ไม่ใช่อย่างนั้น แต่แผนจริงๆของฉันเนี่ย คือต่อจากนี้ต่างหาก
และนี่คือแผนการตลาดของเรานะครับ แค่เราขยายการค้ากับเพื่อนบ้านที่ใกล้เคียงนะแค่นี้ก็ดีขึ้นแล้ว
ขอโทษนะคะ โอเคก็ได้ค่ะ ฉันจะยอมนอน
เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
นี่คุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ย สรุปว่า คุณยังอยากนอนกับฉันอยู่ไหม
เอ่อ ขอโทษนะครับทุกคน จะเป็นอะไรไหมครับ ถ้าผมจะรบกวนให้ทุกคน ปิดหูสักแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เธอว่าไงนะ พูดอีกทีดิ
ฉันบอกว่า ฉันจะยอมนอนกับคุณก็ได้ แต่ว่า ได้แค่คืนนี้คืนเดียวนะ
โอเค แล้ว เธอจะคิดเงินฉันเท่าไหร่
ไอ้เรื่องตัวเลขเนี่ยเดี๋ยว ฉันขอกลับไปคิดที่บ้านก่อนละกัน คืนนี้เจอกันนะคะ
ทันทีที่เธอมาบ้าน ผมก็ได้รู้ว่านี่คือการลงทุนที่ดีที่สุด และคืนนี้เธอกำลังจะเป็นของผม
เดี๋ยวคุณไปพักผ่อนได้ตามสบายนะคะ คุณ ทำไมคุณไม่รินไวน์ให้ฉันสักทีล่ะคะ มัวนั่งงงเป็นไก่ตาแตกอยู่ได้
โทษทีครับ ลืม
ฉันว่ามือคุณเนี่ย วันๆคงไม่ทำอะไรใช่ปะ นอกจากกดเงินแล้วก็เซ็นเช็คให้สาว
ก็ใช่แหละครับ งั้นเดี๋ยวผม
ๆอ๋อไม่ต้องละค่ะ ฉันว่าเอางี้ดีกว่า ฉันทำเอง ฉันกลัวว่าเดี๋ยวคุณจะทำไวน์หกใส่ฉันอะ
พอได้แล้ว เลิกเล่นเกมกับฉันสักที ฉันไม่ได้มาขอเธอฟรีๆนะ อย่าลืมสิ ว่าฉันก็จ่ายตังค์เธอเหมือนกันนะ แล้วฉันก็จ่ายเยอะด้วย ทำในสิ่งที่ต้องทำได้แล้ว
ก็ดีเหมือนกันค่ะ
ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย ปกติผมเป็นคนคุมนะ ไม่เคยมีใครมาคุมผมแบบนี้เลย
คุณ นี่คุณบ่นอะไรของคุณนักหนาเนี่ย ทำตัวเป็นเศรษฐีตัวน้อยขี้หงุดหงิดไปได้ แล้วทีนี้คุณรู้หรือยัง ว่าเงินเนี่ย มันไม่สามารถซื้อทุกอย่างได้
คือผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะว่าคุณพูดเรื่องอะไร แต่เอาจริงๆผมก็ไม่ได้ชอบการใช้ชีวิตแบบนี้หรอกนะ การที่ใช้เงินซื้อความรักคืนต่อคืนนะ เอ๊ะ คุณรู้อะไรไหม ว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่เคยเจอความรักจริงๆกับเขาเลยนะ ผมก็เลยต้องใช้เงินซื้อมา
แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะ
ก็ทุกคนที่เขามองมาที่ผมอะ สิ่งแรกที่เขานึกถึงก็คือเงินในกระเป๋าผมไง ผู้หญิงแต่ละคนเนี่ย ไม่เคยมีใครสนใจเลยว่ารูปลักษณ์ภายนอกผมจะเป็นยังไง นิสัยผมเป็นยังไง ผมชอบทำอะไร ไม่เคยมีใครสนใจอะไรที่เกี่ยวกับผมเลย คนพวกนั้นเนี่ย เขาก็สนใจเงินผมกันทั้งนั้นแหละ แต่ในเมื่อเขาอยากได้เงิน ผมก็แค่จ่ายให้เขา แค่นั้นเอง
ก็ดี เพราะฉะนั้นคุณก็อย่าลืมจ่ายเงินให้ฉันด้วยละกัน
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ผมจ่ายให้อยู่แล้วแหละ ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปหยิบกระเป๋าตังค์ให้คุณก่อนแล้วกัน
นี่คุณ ฉันพูดเล่น คุณไม่ต้องจ่ายเงินให้ฉันหรอก
คุณว่าไงนะ
สิ่งที่คุณควรจะจ่ายให้ฉันเนี่ยก็คือ คุณต้องเล่าเรื่องส่วนตัวในชีวิตของคุณที่ผ่านมาให้ฉันฟังทั้งหมด
นี่คุณหมายความว่าไง
ก็ นี่คือสิ่งที่ฉันอยากจะได้ตอบแทนไง
เราคุยกันทั้งคืน ผมไม่เคยรู้สึกดีแบบนี้กับใครเลย เธอเป็นคนพิเศษที่ประเมินค่าไม่ได้
คุณแพทคะเรามีปัญหาแล้วค่ะ
ปัญหาแหละ
ชื่อเสียงของบริษัทเราตอนนี้ไม่เหลือแล้วค่ะ เพราะว่ามีคนเขียนบทความโจมตีบริษัทเรา
บทความอะไร
ใครจะคิดล่ะคะว่าเบื้องลึกของเศรษฐีเพย์บอยเนี่ยเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่จะมั่นใจในตัวเองและใช้เงินซื้อทุกอย่างได้โดยเฉพาะการบริการทางด้านความสุขในยามค่ำคืนบทความโดยแอร์พรสวรรค์
เธอเป็นนักข่าวค่ะ
ผมคิดว่าผมจะได้เจอรักแท้ แต่สุดท้าย ผมโดนหลอกให้กลายเป็นคนโง่แทน
ยินดีด้วยนะแอร์บทความที่เธอเขียนเนี่ยมันสุดยอดมากเลยนะ
ขอบคุณนะคะหัวหน้า
สุดยอดเลย เธอเล่นฉันจนได้นะ ตอนนี้บทความที่เธอเขียน ทำลายชีวิตฉันสำเร็จแล้ว แต่ยังไงฉันก็ดีใจด้วยนะ ที่ความอับอายของฉัน มันทำให้อาชีพนักข่าวของเธอประสบความสำเร็จ
นี่คุณ อ่านบทความแล้วเหรอคะ แล้ว ได้อ่านครบหมดไหม
เลิกแกล้งโง่ได้แล้ว เชิญมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นเลย
คุณคุณเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฉันจะอ่านบทความให้คุณฟังทั้งหมดเลยนะ เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝัน
พอสักทีเถอะ เลิกอ่านสักทีเถอะ
เขาไม่มีเบอร์โทรศัพท์ของฉันด้วยซ้ำ แต่เขาก็พยายามที่จะตามหาฉันให้เจอ และในที่สุด เราสองคนก็ได้เจอกัน จากความโกรธเกลียด จากความแค้นที่ฉันเคยมีต่อเขา มันกลับกลายเป็นความรัก โดยที่ฉันก็ ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ คุณจะว่าอะไรไหมถ้า ฉันอยากจะขอเดทกับคุณอีกสักครั้งหนึ่ง
เดทเนี่ย เธอคิดเท่าไหร่อ่ะ
แค่ไวน์ขวดเดียวก็พอแล้วค่ะ
ครั้งแรกที่พบเจอเพียงแค่เธอสบตาแทบละลายไม่เคยจะพบเจอคนที่ทำหัวใจฉันแทบวายแค่รอยยิ้มที่ส่งมา
แต่ว่า ฉันขอเป็นคนรินเองนะ
ก็หวั่นไหว